ต่อสายไปที่
อาจารย์สมชายภัคพาสวิวัฒน์นะคะ
เป็น
นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็การเมืองด้วย
ครับ
พร้อมแล้วค่ะไปกันที่อาจารย์สมชายนะคะ
เอาละครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สมชายค่ะ
สวัสดีอาจารย์
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ถ้ามองในมิติเศรษฐศาสตร์นะ อารมณ์เศรษฐกิจนาทีนี้กับโผพรรคพลังประชารัฐที่เปิดกันออกมา5ชื่อเมื่อวานเนี่ยนะครับ อารมณ์ไหนซื้อไม่ซื้อครับ
อารมณ์โดยทั่วไปคนก็ถ้าพูดถึงสองด้านนะครับ
ฮะ
ค่ะ
หนึ่ง พลังประชารัฐก็แสดงอารมณ์ ในลักษณะที่ข้อหนึ่งเขาคิดว่านะครับเขามีอำนาจต่อรองสูงขึ้น
อืม
นะครับอันนี้อันแรก
อืม
อืม
เพราะว่าการมีอำนาจต่อรองเนี่ยนะฮะทำให้เขามีความรู้สึกนะฮะ
อืม
สามารถที่จะสร้างแรงกดดันไปสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็ผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็คือสร้างแรงกดดันให้มีการเปลี่ยนแปลง
ฮะ
อืม
นะครับสี่กุมารออกไป
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังสร้างพลังที่สองก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะไปกระทบกับที่เดิมที่เขาเรียกว่าโควต้าของท่านนายกอันนี้คืออารมณ์ที่หนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นอารมณ์ของประชาชน ผมก็คิดว่าประชาชนก็มีนะฮะอารมณ์อันหนึ่งก็คืออยากที่จะให้คนที่เข้ามาแทนเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของ
ครับ
คนที่เรียกว่าอะไรครับไม่มีคือนอกจากมีความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาแทนเนี่ยก็คงจะสบายใจอย่างหนึ่งก็คงนายกคงก็จะเลือกคนที่ไม่มีวาระทางการเมืองแต่ในขณะเดียวกันนะฮะสิ่งที่เห็นจากในกรณีของพรรคพลังประชารัฐนั้นอันนี้ไม่มีข้อเท็จจริงแต่เป็นความรู้สึก
ครับ อืม ครับ
ว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงอันนี้อาจจะมีองค์ประกอบของเรื่องวาระทางการเมืองเพิ่มเติมเข้ามาครับอันนี้ก็คือเป็นอารมณ์ของประชาชนที่มองจากเรื่องของเมื่อวานนี้ครับ
ครับ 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 ครับหนึ่งสส พลังประชารัฐมีอำนาจต่อรองเยอะขึ้น ถึงขนาดสร้างแรงกดดันสร้างความเปลี่ยนแปลงภายในพรรคได้ถึง2เรื่องด้วยกันสี่กุมารออกไปและต้องปรับครม.อย่างที่สองถ้ามองในแง่ของสังคมในภาพรวมเขาก็อยากจะได้คนที่ไม่มีวาระทางการเมืองเข้ามาทำหน้าที่รัฐมนตรีโดยเฉพาะสายเศรษฐกิจว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเหตุผลอันนี้ครับว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่นับเป็นร้อยร้อยปีไม่มีประเทศไหนเผชิญกับ ภาระแบบนี้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นในวิกฤตขนาดนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการบริหารเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องวิกฤต
อืม ครับ
ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตนั้นในขณะนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องพัฒนานะฮะคู่ขนานไปกับเรื่องของ
ครับ ครับ
การ รักษาไม่ให้เรื่องของโคโรนาเนี่ยขยายพันธุ์
ครับ ครับ
เป็นการลามปามไปทั้งหมด
ครับ
คู่ขนานแบบการกระตุ้นเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นจะต้องมีเรื่องหนึ่งก็คือความสามารถในการหาทรัพยากร
อืม ครับ
นะครับเรื่องของการเงินการคลังกับข้อ2 ยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้นะครับความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะหาบุคคลที่เหมาะสม
ครับ อืม
มีประสบการณ์มีความสามารถเนี่ยมันเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของขณะนี้แต่ขณะเดียวกันนะฮะถ้าเราเอาเรื่องของวาระทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนคนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอันนี้นะครับดูจากประวัติตัวต่างๆนี่ไม่มีข้อสงสัยเลย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าเห็นในอดีตต่างๆเหล่านี้แล้วก็พัฒนาการของการเมืองเนี่ยมันมีสิ่งที่คนตั้งประเด็นสงสัยถึงวาระทางการเมืองตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จุดเริ่มต้นถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เรื่อง
ครับ
trust ของประชาชนก็มีความโอ้โหเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้คือไม่ได้โอ้โหเพราะว่ามันไม่มีความรู้แต่โอ้โหมันจะมีเรื่องวาระทางการเมืองเพราะฉะนั้นในภาวะแบบนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งแต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าในเรื่องนี้เราก็ต้องยอมรับว่าผมเป็นนักรัฐศาสตร์คู่กับเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าในแง่รัฐศาสตร์นั้นหัวใจสำคัญไม่ว่าเหมาะสมในทางเศรษฐศาสตร์แต่ว่าไม่เป็นที่ยอมรับทางการเมืองเพราะฉะนั้นท่านนายกคงจะต้องมีการประนีประนอมว่า
ครับ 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 ครับ
นะฮะจะทำยังไงฮะที่ให้การยอมรับในทางการเมืองเนี่ยสามารถที่จะคู่ขนานไปกับเรื่องของอะไรครับเรื่องของความสามารถในทางเขาเรียกว่าความมีเหตุผลในทางเศรษฐกิจแต่วาระทางการเมืองนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของการยอมรับซึ่งอันนี้ถ้ามีน้อยที่สุดหรือถ้าไม่มีเนี่ยจะดีสำหรับประเทศมากมากเป็นพิเศษครับ
ครับ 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 ครับครับอาจารย์ทำไมสังคมดูจะ โฟกัสไปที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเสียเหลือเกิน มันมีนัยยะอะไรอย่างไรทำไมความรู้สึกนึกคิดทำไมอารมณ์สังคมจึงถูกชักพาไปที่ตำแหน่งนั้นเป็นกรณีพิเศษมันยังไงฮะไอ้ตำแหน่งเนี้ย
เอาครับ ดีมากครับ คุณดนัยลองดูสองเรื่องนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
พอพูดถึงกระทรวง คุณสุวิทย์เมษินทรีย์สังเกตดูไม่มีการส่งคนหรือไม่ได้พูดถึงเลย
ครับ
อืมกระทรวงการอุดมศึกษาอืมอืม
นะฮะ มันมีสองเรื่อง
ครับ
เรื่องหนึ่งก็คือนะฮะพรรคอาจจะไม่ได้สนใจ
ฮะ
เรื่องที่สองจริงๆก็หาคนนะฮะมาแทนกันได้ซับสติติวอย่างเช่นตอนนี้รัฐมนตรีทางด้านของอะไรครับอุดมศึกษานะฮะก็มาดูทางด้านนี้ใช่ครับแต่ว่าเรื่องวาระทางการเมืองตรงนี้มันน้อย
ควบดูแลอืม ค่ะ
ฮะ
แต่พอมาเรื่องคลังนะฮะมันมีวาระทางการเมืองแต่วาระทางการเมืองก็ไม่มากเท่ากับเรื่องพลังงานและก็ที่สำคัญคือคลังตอนนี้มันจะต้องโหมีเรื่องลูกเล่นมีอะไรต่างเหล่านี้เพราะฉะนั้นสังเกตดูก็ไม่เป็นที่แต่เป็นที่หมายปองมากที่สุดคืออะไรครับ
อืม อืม ครับ ฮะ
พลังงาน
ใช่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพลังงานนั้น
ค่ะพูดถึงอยู่เก้าอี้เดียวเลยอืม
มันนอกจากต้องการความรู้ความสามารถแต่ที่คนเกรงกันคือว่าความรู้ความสามารถเป็นปะปนเจือปนนะครับอาจจะถูกกัดกร่อนด้วยวาระทางการเมืองเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าจะทำยังไงให้คนประชาชนมีความรู้สึกว่าไอ้การกัดกร่อนนี้
ครับ
มันไม่มีนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดในทางการเมืองเขาบอกว่าข้อเท็จจริงไม่สำคัญกับความรู้สึกเขาเรียก
ครับ อ๋อใช่
อื
perception เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
ม
นี้เป็นเรื่องที่ต้องหาทางแก้ครับ
อืมเรื่องใหญ่กว่า
ใช่เป็นไอ้ความรู้สึกในทางการเมืองนะมันสำคัญกว่าข้อเท็จจริงนะอาจารย์
อืมแก้ยากด้วยอืม
แล้วแก้ยากด้วย
อืม
อืมอืม
ใช่ครับและอีกอันหนึ่งที่สำคัญอันหนึ่งนะฮะมันไม่ใช่แค่เรื่องพลัง
อืม
มันมีสองกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ฮะ
ค่ะ
สองกระทรวงคืออะไรครับเพราะถ้าโยกจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็หมายความว่า
ครับ ครับ
อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั้นหนึ่งในองค์ประกอบนั่นก็คือจะต้องหาที่อยู่ให้กับผู้ที่ขึ้นมามีอำนาจเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการ
ครับ
อะไรครับปรับกระทรวงและเป็นปรับกระทรวงที่มันให้มันเหมาะสมกับผู้ที่มีอำนาจเพราะฉะนั้นคือเหตุผลว่าทำไมถึงอาจจะมาจากกระทรวงนี้ทำไมย้ายมาอยู่พลังงานและอีกกระทรวงเดิมก็ให้ใครขึ้นเพราะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการพูดง่ายเป็นการจัดพูดง่ายขณะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของความยากเย็นที่ท่านนายกจะเผชิญกับสมการทางการเมือง
ครับ ครับ ครับครับ
นะ สมการในทางการเมืองตอนที่ท่านเป็นในรอบแรกนะฮะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าตอนนั้นนะฮะคสช.ปั๊บเนี่ยนะฮะความเป็นหนึ่งเดียวแต่สมการทางการเมืองตอนนี้ยากขึ้น
อืม ครับ
อันที่หนึ่งมันมีตัวแปรเข้ามานะพรรคร่วมรัฐบาลเยอะมากตัวแปรที่สองก็คือพลังประชารัฐซึ่งแม้ก็เหมือนกับรัฐบาลแต่ขณะเดียวกันตัวแปรที่เข้ามาเนี่ยเยอะมากเพราะสมัยก่อนไม่มีคำว่าสามมิตรไม่มีอะไรต่างเหล่านี้นะครับยังมีคนที่เข้ามาแต่สมการทางการเมืองเปลี่ยนเพราะอะไรแรงกดดันจากแรงกดดันนั้นเนี่ยทำให้สมการของความเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกภาพภายใต้เรียกว่าพี่น้องกันเนี่ยนะครับมัน
ค่ะ
ครับ
เริ่มที่จะมีลักษณะยังรักกันอยู่แต่ขณะเดียวกันสมการทางการเมืองกดดันนะฮะที่จะให้พี่น้องมีความรู้สึกขอต่อรองกันนิดๆอันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านนายกต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนครับนี่คือเหตุผลว่าภายใต้แรงกดดันนั้นเนี่ยนะฮะอำนาจต่อรองของท่านนายกเนี่ยนะมันเริ่มที่จะเรียกว่าเบาบางลงไป
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับเพราะว่ามันถูกแรงกดดันทางการเมืองแม้กระทั่งแรงกดดันจากกลุ่มซึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับท่านมาก่อนครับเพราะว่าแรงกดดันทางการเมืองเนี่ยมันกำลังไปกัดเซาะเรื่องของเอกภาพของความที่เป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนแล้วครับ
ครับ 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 ครับอาจารย์ลองอ่านใจท่านนายกลุงตู่ของกระผมสักนิดสิครับก็ในเมื่อตำแหน่งพลังงานมันกลายเป็นตำแหน่งที่มีนัยยะ ในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองไปแล้วนะครับมันกลายเป็นตำแหน่งที่มีวาระทางการเมืองกันไปแล้วนะครับอ่านใจลุงตู่ว่าจะถอยไม่ถอยจะยอมไม่ยอม
อืม
จะถอยไม่ถอยจะยอมไม่ยอม
ผมคิดว่าท่านครับท่านนายกนะก็ได้พูดง่ายท่านอยู่ในวงการเมืองเนี่ยหลายหลายปีแล้ว
ครับ
นะครับเพราะในการนี้ท่านเองก็ต้องยอมรับว่าได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ปรับตัวให้พยายามเข้าสู่ตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดนะฮะสี่กุมารไปหรือต่างๆเนี่ยความจำเป็นในการปรับตัวแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงต้องยอมรับว่าท่านก็ต้องมีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่งแต่แน่นอน
อืม
อืมยืดหยุ่น
ครับท่านเองก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าความยืดหยุ่นนั้นไปกระทบนะฮะในลักษณะนี้หรือไม่พูดง่ายๆไปกระทบกับสถานภาพของความเป็นนายกของท่าน
ครับ
ที่ท่านอยากจะรักษาไว้นะฮะให้ดีเนี่ยนะได้ขนาดไหน
ครับ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของวาระทางการเมืองเป็นหนึ่งในที่ท่านจะต้องคิดหนักละเพราะถ้าเป็นแบบนี้นะฮะมันอาจจะถูกกระทบในแง่ของภาพลักษณ์หรือเปล่าแต่ขณะเดียวกันท่านนายกเองนะก็
อืม อืม ครับ ครับ
ถ้าเลือกได้ท่านก็คงเอาเป็นแบบที่เรารู้กันนะคือผู้ที่มาจากภายนอกไม่มีวาระทางการเมืองแต่มาเจอสถานการณ์นี้
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันท่านนายกเองนะท่านก็รู้ว่าท่านเองมีอำนาจต่อรองในระดับหนึ่งแม้ว่าเราจะฟังดูอำนาจต่อรองลดลงอย่างน้อยที่สุดใครฮะที่จะมา
ครับ ครับ
แทนท่าน นะครับในการที่จะผ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้และการภาพลักษณ์ต่างๆเพราะอำนาจต่อรองเนี่ยจะทำให้พลังประชารัฐเนี่ยคำนึงถึงนะไม่ใช่บอกว่าจะสร้างแรงกดดันได้ทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความพอดีของสมการ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
การพอดีตรงนี้ก็คือจะทำยังไงฮะไม่ลอยต่อตรงนี้ว่าเอ๊ะในเรื่องของทางด้านนี้นะฮะทางด้านพลังงาน
ค่ะ
ครับ
ท่านคงจะพยายามต่อรองให้มากที่สุดในระดับหนึ่งแต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีหลักประกันในเรื่องอื่นที่ถ้าต่อรองตรงนี้เกิดไม่
ครับ
ค่ะ
ได้แต่ท่านนายกพยายามอย่างยิ่งที่จะทำแต่อันนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ง่ายนักทีเดียวนักเพราะว่าหนึ่งใน
ครับ
อืม
นั้นเขาอาจจะอธิบายว่าเอ๊ะความเหมาะสมทางด้านอะไรครับความสามารถเนี่ยใช่แต่ในด้านของทางการเมืองว่าเขาจะเฮ้ยการเมืองมันคุมได้มันมีความโปร่งใสออกมาที่อะไรต่างเหล่านี้พยายามที่จะอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ในกรณีผมก็คิดว่าในขณะเดียวกันนะฮะท่านนายกนะฮะคงจะพยายามจะไม่ถอยในระดับหนึ่งแต่ว่าเมื่อมันมีพลังทางการเมืองถึงจุดหนึ่งท่านเองก็คงจะต้องมามองว่าในหลายๆจุดนะครับจุดไหนฮะที่เป็นตัวที่สำคัญมากที่ท่านถอยไม่ได้หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ ด้านของรัฐมนตรีทางด้านของการคลังในด้านนี้ในตัวนี้ว่ากันไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะหาคนมาแทนการคลังเนี่ยยังได้ง่ายกว่าเรื่องเราจะเห็นต่างๆเพราะในกรณีผมจะไม่แปลกใจว่าถ้าในแง่หลักการและความพยายามของท่านนายกคงพยายามไม่ถอยแต่ถึงจุดหนึ่งนะฮะในความจำเป็นในการยืดหยุ่นเนี่ยอาจจะมีขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับแล้วแต่การยืดหยุ่นตัวนี้ท่านคงจะไม่ใช่อยู่ดีๆถอยที่ตรงนี้การจะถอยในแง่การเจรจาต่อรองต้องอะไรครับต้องถูกชดเชยด้วยบางสิ่งที่ทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ในลักษณะที่ถอยในลักษณะที่เราไม่ได้ถอยเพื่อก็ให้เขาอย่างเดียวควรจะได้กลับมาเพราะฉะนั้นในการนี้หลักการก็คือท่านพยายามจะรักษาตรงนี้แต่
ครับครับ ครับ
อืม
ขณะเดียวกันมันมีหลายตำแหน่งที่เกี่ยวข้องเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถึงจุดหนึ่งท่านอาจจะมีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่งได้เช่นเดียวกันเพราะท่านจะต้องยอมรับว่าสถานการณ์ทางการเมืองนะ
อืม
อยู่ในสภาพที่อำนาจต่อรองของท่านนะแม้อยากยังมีสูงก็อยู่ก็ตามแต่ว่าต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อท่านครับ
อืม
อืม
ก็ดูแล้วน่าจะต่อรองแบบยืดหยุ่นใช่ไหมสำหรับเก้าอี้พลังงานมีความน่าจะเป็นใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าต่อรองแบบนะฮะอย่างนี้แหละครับไม่ถึงกับต่อรองแบบสหภาพยุโรปนะครับสหภาพยุโรป ต่อรองกัน40 90 ชั่วโมง
เออเออค่ะ
4 วัน4คืน
ค่ะค่ะ
ของผมคิดว่าคงต่อรองไม่นานนักหรอกครับ
ฮะ
เออ
เพราะ
ฮะ
อาจจะมีธงในใจหรือมี option อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ท่านนายกเท่าที่ฟังวันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่แล้ว
น่าจะมี option สักสองสาม option แล้วก็น่าจะเลือก option ใดที่นายกก็รับได้ด้วย อืม
ใช่ครับแต่อย่างน้อยที่สุดมันมีบางตำแหน่งที่ผมคิดว่าตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า strategic position หนึ่งใน
อืม
ค่ะ
นั้นท่านจะไม่ยอมแน่นอนเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของกระทรวงการคลังหรือเรื่องอะไร
อืม
อืม
ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีผมคิดว่าในพลังงานยังอยู่ในกลุ่มซึ่งพูดง่ายมันผสมผสานได้เพียงแต่จะป้องกันยังไงไม่ให้ภาพลักษณ์นะครับถ้าภาพลักษณ์มันถูกกระทบบ้างจะทำยังไงง่ายๆข้อที่จริงที่จะไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนตอบได้ว่าเฮ้ยมันจะมีการคุมเข้มในส่วนนี้
ที่ออกมา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่อาจจะกลายเป็นเรื่องอันมาต่อรองขึ้นมาครับ
ครับ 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 ครับครับ
อ่ะยังต้องลุ้นต่อ
ในฐานะที่อาจารย์มีโอกาสได้สัมผัสกับบรรดานักธุรกิจนะ feeling เขาเป็นอย่างไรครับณนาทีนี้
อืมกับปรับครมเนี่ยอืม
feeling ของบรรดานักธุรกิจ เขาเป็นอย่างไรครับ
นักธุรกิจทั่วไปพูดจริงนะเราจะต้องมองอยู่สองด้าน นักธุรกิจใหญ่โตหรือพวกอะไรต่างๆโดยทั่วไปนะฮะหรือพวกนี้คงต้องการอะไรกันฮะพูดในต้องการที่จะได้คนนะฮะที่มี
ค่ะ
ฮะ
ความรู้ความสามารถแล้วก็โปร่งใส
ค่ะ
ครับ
นะครับประสบการณ์สูงคือความรู้ความสามารถคุณมีแต่ปรากฏว่าประสบการณ์น้อยเขาก็ไม่พอใจ
ค่ะ
ครับ
มีทั้งสองด้านแต่ไม่มีชื่อเสียงเพราะเขายังไม่เคยได้รับการเทสเขาก็ไม่พอใจ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีเขาก็ต้องการเนี่ยครับก็คือเรื่อง สบายใจเลยเห็นปั๊บเคยประสบการณ์ต่างๆอันนี้คือสิ่งแรกที่เขาต้องทำคือไม่ใช่เห็นหน้าปั๊บลองเยะ
ค่ะ
แต่อันที่สองยังไม่พอครับ
อืม ครับ
สิ่งที่สำคัญที่เขาต้องการก็คือในยามนี้นะฮะ
ฮะ
นอกเหนือผมถือว่าตัวนี้สำคัญแต่เขาถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีก็
ค่ะ
ครับ
คือปัญหาเรื่องความโปร่งใสเพราะฉะนั้นคนจากภายนอกคงจะท่านคงเลือกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ
อ๋อครับ
มีความเชื่อมั่นจริงทำงานได้ตรงประเด็นหรือเปล่าและมีประสิทธิภาพอันนี้
ครับ ครับ
นักธุรกิจนะฮะตอนนี้ไม่สามารถที่จะบอกได้แม้กระทั่งคนที่เขามีความไว้ใจเพียงแต่ตั้งว่าถ้าเราได้คนที่ไว้ใจอย่างที่ผมบอกคุณสมบัติทั้งหมดนะฮะในกรณีก็จะ
ครับ
ทำได้ดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตไม่มีใครตอบได้
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืมต้องไปวัดกันที่ผลงาน
ภาย
อืม
อืม
ใต้แบบนี้คนที่มานั้น
อืม อืม
จะต้องอยู่ ในลักษณะที่มีการบริหารอย่างมีเอกภาพ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ที่เป็นเรื่องหนึ่งที่คนเป็นห่วงเพราะว่าภาย
อืม
ครับ
ใต้ลักษณะนี้นะครับใครจะเป็นคนคุมเรื่องเอกภาพเพราะว่ากระทรวงแต่ละกระทรวง
นี่ก็สำคัญ
ครับ
ที่เป็นด้านธุรกิจมันอยู่กับคนละพรรคนะครับแม้กระทั่งสมคิดยังไม่สามารถอยู่ในลักษณะนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่าที่ฟังดูท่านนายกคงจะรู้ปัญหาท่านอาจจะกลายมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับผู้นำทางด้านทีมนะครับเพื่อพยายามที่จะให้มันมีเรื่องของเอกภาพเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่นักธุรกิจทั่วไปเป็นห่วงครับกับ
อืม หัวหน้าทีมทั้งหมดเลยอืม
อ๋อเป็นห่วง
สุดท้าย
ครับ
สิ่งที่นักธุรกิจเป็นห่วงอีกด้านหนึ่งก็คือว่าที่กำลังแก้ไขอยู่นะเป็นแค่ขั้นตอนการฟื้นฟูแต่ขั้นตอนที่ยากที่สุดที่คนเขาเป็นห่วงว่าเราจะทำไงงบประมาณที่ผมดูอยู่ก็มีไม่พอขั้น
ครับ
ค่ะ
ตอนในการที่จะพัฒนาประเทศไทยให้แข็งแกร่งและก็สามารถแข่งขันได้ในหลังจากปีนี้ไปสู่ยุคหลังโคโรนา
ครับ
ขณะนี้เรายังไม่มีคำตอบเลยครับใน
อืม
ถูกต้อง
ขณะที่ประชาคมสหภาพยุโรปเนี่ยได้คำตอบแล้วนะครับใช้เวลา
ครับ
90 ชั่วโมงนะครับใช้เงินเป็นมหาศาลเป็นจำนวนที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ครับ ครับ
เท่ากับเท่าไหร่ครับประมาณ
ครับ
18% ของ GDP ตรงนี้เป็นสิ่งที่นักธุรกิจนะจำนวนหนึ่งนะฮะยังมีความเป็นห่วงหลังจากนี้ครับ
ครับ ครับ
อ่ะ
ครับเอาละครับ
ฝากถึงแล้วกันทีมเศรษฐกิจทีมใหม่
กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะดร.สมชาย ภัคภาวิวัฒน์นะคะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์และก็การเมืองด้วยนะคะ
ก็มุมมองนักเศรษฐศาสตร์ในแขนงที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์การเมืองจะมองครบนะ
ใช่จะมองในทุกมิติแล้วมองแบบเข้าใจด้วยมีความเป็นการเมืองเข้ามาผสมด้วยนะคะ
ถูก ถูก เพราะต้องบอกว่าไอ้เศรษฐกิจเนี่ยแหละ มันเข้ามากำหนดการเมืองขณะเดียวกันการเมืองมันก็ย้อนกลับมากำหนดเศรษฐกิจ
บังคับเศรษฐกิจได้
ถูกต้องถูกต้อง
อืม